สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพาเพื่อนๆ ต่อดอก ช่วงนี้นะคะ เก็บขึ้นไปหาคอนะคะ ต่อช่วงนี้ เราก็ต่อมาได้ประมาณหนึ่งแล้วนะคะ ตรงนี้เราต่อขึ้นมาแล้วก็จะต่อเก็บขึ้นไปตามผังลายนะคะ เราก็จะเก็บไปทีละดอกละดอกอย่างนี้ค่ะ จับต่อ ตรงนี้นะคะ มุมนี้ จะพาเพื่อนๆต่อตรงนี้ คลิปที่แล้วพาต่อช่วงเอ่อรอบตัวนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาต่อเต็มดอกนะคะ เราทำขึ้นมาได้ประมาณนึงแล้วนะคะ แขนฝั่งนี้เราก็ทำเสร็จแล้ว เอ่อ ขึ้น ขึ้นบ่าค่ะ ขึ้นไปหาบ่าเรียบร้อยแล้วรอเก็บไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ดอกที่เราเอ่อลองรีดแล้วนะคะ ดอกที่รีดแล้วกับดอกที่ยังไม่รีดก็จะต่างกัน พอรีดออกมาแล้วก็สวยค่ะ สวย ถ้าเป็นตัวเสื้อจริงๆก็น่าจะสวยอยู่ อันนี้คือดอกที่เราเตรียมจะต่อนะคะ เราทำมาแล้วสองกลีบ สองกลีบ กลีบที่สามเราก็ขึ้นปุ่มหนึ่ง ปุ่มที่สองเราก็ขึ้นไว้แล้ว โซ่หนึ่งนะคะ ขึ้นโซ่หนึ่งไว้แล้วเราก็จะมาเชื่อมกับ ตรงนี้ กับกลีบ กลีบ เอ่อ กลีบนี้ กลีบ กลีบข้างบนนะคะ กลีบนี้ กลีบของดอกนี้นะคะ ปักลงตรงปุ่มกลางนะคะ ปุ่มตรงกลาง โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ X ลงในช่องเดิมค่ะ เสร็จแล้ว X ไปอีกสามช่อง ช่องที่สอง ช่องที่สาม เสร็จแล้วโซ่หนึ่ง แล้วก็ข้ามไปดอกฝั่งตรงข้ามนะคะ มาลงปุ่มนี้ X กับปุ่มนี้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ X ลงในช่องเดิม เสร็จแล้วเราก็จะ X ลงไป หนึ่งหลัก สองหลัก สามหลัก สี่หลัก ตรงนี้ห้าหลักนะคะ แล้วก็มาเชื่อมกับกลีบนี้นะคะ นับขึ้นมา สี่หลัก แล้วก็เชื่อมค่ะ แล้วก็ X ไปอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็โซ่หนึ่ง ข้ามมาดอกนี้นะคะ มาเชื่อมกับ ปุ่มนี้ ปุ่มของกลีบนี้นะคะ เชื่อมลงไปกลีบนี้ แล้วก็ X แล้วก็โซ่หนึ่งข้ามกลับมาค่ะ ลง จุดเดิม ลงจุดเดิมก่อนนะคะ ช่องเดิม แล้วก็ X ไปอีก หนึ่ง สอง สาม แล้วก็โซ่หนึ่ง ตรงนี้มันจะเป็นจุด กีบกีบกลางนะคะ จุดของกลาง กลางกีบเราจะลงตรงนี้นะคะ จะเป็นสาม สามกีบจะมาชนกันนะคะ ปุ่มตรงกลาง แล้วก็ X ไปอีกสามหลัก โซ่หนึ่ง ข้ามกลับมาลง ปุ่มนี้ แล้วก็ข้ามกลับมาลง จุดเดิมก่อนนะคะ ช่องเดิม จะเห็นว่ากีบตรงกลางนะคะ สาม สามกีบสามมุมจะมาชนกันนะคะ ปุ่มตรงกลางจะมาชนกันจะเป็นสามมุมอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ X ค่ะ แล้วก็ X ลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็นับขึ้นมาสี่แล้วก็ X ลงไปเชื่อมติดค่ะ แล้วก็ X ขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่หนึ่งนะคะ มา ลงกีบนี้นะคะ ตรงปุ่มนี้ โซ่หนึ่งข้ามกลับมาลงใน ช่องเดิม X ไปอีกหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ โซ่หนึ่ง ก็มาลงตรง จุดนี้นะคะ จุดของ เอ่อปุ่มกลางเชื่อมติดกัน ก็จะเป็นสามมุมนะคะ ตรงนี้ โซ่หนึ่งค่ะ ข้ามกลับมา X ลงในช่องเดิม แล้วก็ X ไปอีกหนึ่ง สอง สาม โซ่หนึ่งค่ะ มาเชื่อมกับ ปุ่มนี้นะคะ มุมนี้ แล้วก็โซ่หนึ่งข้ามกลับมา แล้วก็ X ลงในช่องเดิม X ไปอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็นับกีบกีบถัดไปนับขึ้นมาสี่หลักนะคะ แล้วก็ X ลงไปเชื่อมติดค่ะ แล้วก็ X ขึ้นไปอีก สอง สาม สี่ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็เราจะมาเชื่อมกับ ปุ่มนี้นะคะ ไม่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 ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะขออภัย เชื่อมผิด มันต้องไปอีกกีบหนึ่ง โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ข้ามค่ะ ข้ามมาลงกีบนี้นะคะ ขออภัย แล้วก็ X ลงในช่องเดิมค่ะ X ไปอีกหนึ่ง สอง สาม แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ โซ่หนึ่งมาลง ปุ่มกลางนะคะ ทีนี้ก็เราก็จะถักเป็นปกตินะคะ ไม่ได้ต่อไหนแล้วเราก็ถักไปจนจบดอกนะคะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆต่อแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเจอกัน เอ่อตอน เก็บคอนะคะ คลิปหน้าจะพาทำพาเก็บคอแล้วก็จะพาทำดอก ห้ามุมนะคะ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆทำแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูไม่ทัน สามารถกดหยุดกดย้อนดูได้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปตัดต่อ เสร็จแล้วค่ะ ตัดไหมค่ะ แล้วเราก็จะมาดูกันนะคะว่าเราต่อได้แบบไหน นี่คือ ปุ่มกลางนะคะ ตรงนี้ ตรงปุ่มกลางที่พูดถึงก็คือตรงสามมุมที่มาชนกันตรงนี้ นี่คือตรงสามมุมใช่ไหมคะ สามมุม ของกีบ ปุ่มกลางจะมาชนกันจะได้สามมุมอย่างนี้นะคะ ถ้าเราทำถูกมันจะออกมาอย่างนี้